Get me, get me now, get me, get me now. 지금 나를 잡아 아님 난 더 savage. Get me.
สวัสดีเพื่อนๆชาว HellYeah ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
เย้ Korea101 เย้
Korea101 เย้ ยังไงอะคุณฝ่าย
มันยังไง มันไม่ได้เจอหน้าเจอตากันมาตั้งกี่ดงกี่เดือนฮึ
มันเป็นไปเลยสิได้ไหม
อุ๊ย ก็เจอกันไปเลยสิคะเหรอ
เออเลิศเออ
แล้วไม่เจอกันนานทำไมเล็บยงเล็บยาวอะไรขนาดเนี้ย
เล็บเขียวด้วยประตูหนีบ
ว้า สาวไปง่าวหนู
เออยังไงอะวันนี้คุณฝ่ายมาตีมอะไรวันเนี้ย
ฉันเหรอฉัน
อาไทย
อุ๊ย
ฮะ
เป็นผมบ๊อบผมใจเหรอ
ใช่
แล้วก็มีแบบหน้ามงหน้าม้าเหรอ
ใช่
แล้วที่สำคัญมีเล็บ
เลิศ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์หนึ่ง
เลิศได้
แล้วเธอล่ะแล้วเธอเหรอ
ฉันเหรอวันนี้ฉันขอเป็น เออ อะไรดี
อะไรดีอะ
เออ
อะไรดีอะ
ไม่ทันนะเออ
ไม่ได้ละ <laughs> เนี่ยไม่ทำการบ้านมาสู้แฟนคลับเขาไม่ได้เลยนะแฟนคลับเขาทำการบ้านกันมาอย่างแน่นมาก
เออ แน่นว่า
เขาเรียกร้องให้เราทั้งสองถามว่าพี่คะ
เออ เออ
เมื่อไหร่
จะมาเจอกันเหรอ
สักที
สักท
ให้มันีได้เจอกันสักทีก็เจอกันไปเลยสิคะ
เออก็เจอกันเลยไปสิเออก็เออ หันหรือยังเออ
โอ๊ยเนี่ยดูออกไม่ได้เจอผู้เจอคนมานาน
เออหันหรือยัง
เหมือนกัน <laughs>
มาวันนี้เรามาเจอกันทั้งทีคุณไฟ
เนื่องจาก
เออ
วงลูกสาวสุดที่รักของเรา
แบบสูตร
บ้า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 
ไป หันหรือยัง หันหรือยังเออ
ผม มาได้ละหรือจะเป็น
ฮะ
Zemzon the next level yeah
ต้อง next เออ
เลยเหรอเธอเขา
เออแม่น
อู้น้ำลายปุ๊อะไรกะ
ฮะ
เนี่ยหน้าจอคือเปื้อนน้ำลายแล้วนะ
ไหนแง้ว
ใดๆก็คือเนี่ย
เออ
เนื่องจากลูกสาวของเรา
เออ
aespa comeback กลับมาพร้อมกับ full อัลบั้มเต็มแบบใหม่แบบสุดแบบปัง
แบบปา อ่ะเดี๋ยวก่อนอะไรนะ ฟูอัลบั้มเลยกะ
full อัลบั้มเลยคือไม่ได้มาแค่หนึ่งแต่มาเป็นแบบ
เหรอ
6-7 เพลง
แล้วตอนนี้มาหนึ่งอยู่
ตอนนี้คือปล่อย MV มาหนึ่งเพลงอื่นไม่รู้
อืมเลิศ เออ แง้วเออ
นั่นแหละนางก็เลยแบบว่าเป็น feel ว่าแบบเฮ้ยยังไงเราก็ต้องกลับมาเจอกันให้สะสมหน่อยปะให้สมกับลูกสาว
กับลูกสาวของเราอะเนาะแม่น
ซึ่งตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมากไม่ไหวแล้ว
แม่น
ลุกเลิกอะไรก็คือเตรียมตัวมาพร้อมสุดๆเอาสิ
เป็นยังไงบ้างอ่ะเออเอาสิเออ เออ
กดสวยกดหนึ่งเหรอ
เออฮะ
สวยกดหนึ่งสวยมากกดสอง
ส่วนกันหนึ่ง เลิกเจอกันกดสามไปเลยไม่ต้องมาเจอกัน
<laughs> ออนไลน์แบบเดิมเถอะครับปี้เนาะ
แม่นเออ
ไหนๆก็ได้เจอกันแล้ว
อ่ะงั้นเริ่มเลยไหมคุณไฟ
เริ่มเลยไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว
งั้นเราไปดูกันเลยกับ aespa ในบทเพลงที่ชื่อว่าอะไรซา
aespa Savage
ไป
อุ๊ย
ขอ
อ๋อ งูมาได้เลยเหรอ
Oh my gosh.
ฮะ
โอ้
Don't you know I'm a savage?
โอ้ไม่ก่อน
โอ้ยน้องหนา
I'm a killer.
ว
널 깰 아직도 가리 고 환각을 펼
ฮะ
เพลงแบบใหม่
เพลงแบบงงนะ
We holla. 두 렵지 않아 no
เออ
feel แรป
no
มาแล้วมาเร็วมากรอบเนี้ย
โอ้ อุ้ยแล้วเป็นแบบโดนสิงเหรอมีเงามืดด้วยอะ
เฮ้อ
โอ้
เฮ้อ
แยกร่างได้เลยเหรอคาถาเงาพันร่างเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงงเพลงอยู่เดี๋ยวก่อนตอนเนี้ย อ้าว
โอ้
มีตาง
แล้วข้างหลังเป็นอะไรอะตางู
ู แป้งหอมเนาะเย็นเออ
อุ้ย
ให้เย็นตางู
งูมาแล้ว <laughs> เงา อู้อีโมจิ
เออ
โอ้
ผี
ผู้คุมวิญญาณเหรอ
เออ
เออเอาสีเล็บงานเล็บ
มัดผมสองสี
ไปเอก โอ้
Get me, get me now.
เออ
อ๋อ อุ้ย จืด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 
เออเอา จืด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 
เลิศอยู่นะ
เออ
นำอ่าอันนี้คือท่อนฮุกถูกไหม
<laughs> เออ เออเอา ยิงมาเลยสิคะ
อันนี้คือหลุมที่ไป
วับ
ใดๆอ่ะลูกนี้เหมือน Black Mamba ไหม
มาเดี๋ยวนี้ก็ยังงงเพลงอยู่นะเธอ
เนาะ เป็น feel เพลงแรปแล้วอุ้ยน้องหนาวเลิศว่ะนี่เห็นไหม
เออ
ไม่เหมือนตรงไหน
เอาเหมือนละเหมือนละค่ะหูเออ
เออ
ฮะ
ที่น่าแรปแบบแรปเวอร์
อันนี้รับแต่แล้วเธอไม่ใช่แค่พูดเร็ว
เออ
ท่าน
โอ้ โอ้
เออสิ
เอาสิยาหนิงไปเลยลูก โอ้ เป็น feel แบบรวมร่างเหรอ
เออ
อุ้ยแต่ท่านี้สวยนะแต่เจ็บเข่าแน่นอน
เออจะได้อ่ะฮันฮัน
เอออู้ ตาสองสี
เก้าแล้วสิ
อุ้ยชุดนี้สวยอ่ะฉันชอบชุดนี้
หลายชุดแล้วนะเธอจริง
เนาะชุดพรางชมพูเนี่ยเลิศกระเทยดี
ๆแม่นเออเก่งฮะ
โอ้ โอ้ โอ้
ยิงแบบปอเธอ
ยิงตีไอ้อ่าง
เธอยิงหนึ่งแล้ว
โดนงูเห็นไหมโอ้
ฮะ เออ
โอ้
เลิศ
โอ้เปลี่ยนบล็อกไปอีก
เอาแล้ว แม่น เอามาเป็น
เลิศเลิศ
แดนเซอร์สุดๆเออ
เป็น backup สุดเหรอ
แม่น เออโอ้ยอยู่เมินเวอร์รอบเนี้ยเลิศเออหายไปแล้วกำลังชมอีดอก
เออโอ้
ฮะ ใคร
ดาวิส
ตัวแม่
ดาวิส เห็นหน้าแล้วอ๋อคือทั้งได้เจอกันแล้ว
เริ่ม
ชีก็เลยทำให้การ sync สมบูรณ์ชีก็เลยเชื่อมต่อกับ
เอาแล้ว
อายได้
อย่างกันอ่ะ
อ่ะหุยแล้วอะ
ฮะ
โหลีนาวิทย์เนี่ย
เป็นการ์ตูนแบบละ
โห
จะเอาจากอะไรแน่เนี่ย ก็เดี๋ยวก็
อันนี้งงเป็นการ์ตูนไปเลยเหรอ
มีการถ่าย MV แล้วเธอเข้าใจอ่ะ
โอ้ โอ้เปลี่ยนเพลงกันแล้ว
เปลี่ยนชุดไปแล้วเธอหรือว่าชุดแรก
นี่ไงชุดเมทริกไงที่น่าเอาเนื้อเพลง Next Level มาทำอ่ะ
อ๋อ
โอ้ หุยได้เลยเหรอ
เออ เลิศ หน้าเหมือนอันนี้พอเลยอะหน้าเหมือนการ์ตูนเลยเนาะเธอ
เนาะแต่ละคนอ่ะเนาะสวยมากเลยน้องหนาวสวยมากลูกสาวลูกสาวปังไม่ไหว
หมกป่าไปเลยสิคะฮะ
โอ้ ยิงปืนบ่อยอยู่นะเอาจริง
จริง
แล้วก็ตกแตกเลยเหรอ
เออ
ชีทำลายล้างอะเหรอ
รอบนี้มาเป็นแบบว่า
อันนี้ feel แบบดูตัวร้ายอะเธอฉันรู้สึกไปเองไหม
ฮะ ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
งงว่ะ
ยังได้
เฮ้ยมัน
เดี๋ยวนะ
เอาดีๆ เอาดีๆตอนเนี้ยพูดได้คำเดียวว่างง
งงทั้งเพลงไปเลยยังไงดีอ่ะ
งงทั้งเพลงงงทั้ง MV แต่ที่ไม่งงคือความสวยนะทุกคนสวยมากเอาดีๆลุกเลิศไม่ไหว อย่างก็ไหวอ่ะ
ตลกอ่ะ โอ้บอกออกเลยอ่ะเออว่า
เป็นอึ้งไปเลยเหรอ
เพลงอ่ะ
ก็อึ้งไปเลยสิคะ
ให้เธอพูดเออ เพลงฉันละไว้ เพราะว่านางอาจจะเอาตาม
อืม
next level แล้วขยับมาเป็นอีกขั้นหนึ่ง
เป็น feel แบบว่าตัดแปะตัดแปะ
ขั้นกว่าไปอีก อีก
คือรอบเราคือเพลงอย่างกะ
แล้วจะใจเธอเหมือนแบบ แค่ห้องอย่างกับห้องอ่ะ
<laughs>
ดีดีกู มึงแรปไปเลยมึงแรปไปเลย
แต่นี่เป็นเพลงแบบว่า
มึงแรปอ่ะมึงเรียกมานะ
มันใช่ว่าเพลงอย่างกะแล้วอะ
โซ่มึงแรปมึงแรปดิกิมมี่กิมมี่
คือสมมติกิมมี่กิมมี่ยะ
เอาอะไรอ่ะ
กิมมี่กิมมี่ยะ
อะไร
เอาดีๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือตอนเนี้ย
เออ
ไม่ใช่เพลงอย่างกะ
เออ
เพลงกะ
เออเพลงช้า
อันนี้ฮ้องว่าเพลงกะ
เพลงช้าอือเสร็จแล้วเหรอฮะ อัลบั้มเนี่ย
<laughs> เอาดีๆมันแบบหรือไงหรือเราต้องฟังแค่เพลงว่ามันถึงจะเข้าใจการแบบ
เสร็จแล้วเหรอเออ
ตัดแปะที่เป็นขั้นก่อนของการตัดแปะเธออันนี้คือยิ่งกว่าเอาเพลงมาแปะกันอีกนะอันนี้เอาท่อนมาแปะกันเลยอ่ะ
แต่ แต่สุดไม่ได้ไม่ชอบนะ
อืม
แค่แปลกใหม่ดีเออ
ตกใจ ตกใจกับการฟังครั้งแรก
ยอมรับได้ทุกอย่างยอมรับได้ทุกอย่างชื่นชมแล้วก็
อืมสะดุ้ง
ถามว่าเจ้ายี่หยาเอาแต่หรอเอาแต่หรอ
<laughs> จริง
เอาแต่หรอได้เออแค่ไหนก็เออ
อ่า ได้เออก็ลองไปเลยสิคะ
จืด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 เออ
คือกำลังคิดอยู่ถ้าสมมติไปฮ้องบนเวทีอะเธอ แล้วถ้าดนตรีดับเนี่ย
เออก็ฮ้องได้ต่อโอ้
เนี่ยอะไรวะ ย่า
เนียนเนียนเพราะว่าไม่รู้
ได้เลยเหรอ ไม่รู้อยู่แล้วว่าท่อนไหนมาท่อนไหน
แม่แม่ รอด
อ่ะในส่วนของเพลงก็ประมาณนี้
ประมาณนี้
อ่ะ MV ล่ะ
ฮะ
<laughs>
มีสาม part มีสาม part
อ่ะมีสาม part
part คน
อ่ะ part คน
เลิศ
เลิศ
เลิศแบบ ด้วยชุดมันเยอะแล้วก็ความสวยให้
อ่า
เออแค่นี้แล้วก็
<laughs>
<laughs> อีก part หนึ่งของฉันก็คือเป็น part ที่เต้นกับเพื่อนมันอะ
เออ กับไอ
กับ AI
กับไอเออ
เลิศ
ปัว
เนียนเอามาเยอะรอบเนี้ยประทับใจ
เออเต้นทั้งท่อนฮุกเลย
ที่รอคอยก็คือมาให้เปลี่ยนบล็อกไปมา
กิมมี่กิอีท่านี้เนาะอีท่าที่เป็นท่าคีนางเนาะตืดตืดตืด
แม่น แล้วก็ขยับไปอีกท่านอีกขั้นหนึ่งก็คือเป็นการ์ตูนไปเลยเธอเป็น 2D ไปเลยเข้าใจอ่ะ
อืม อืม ฉันนึกว่าเหมือนเรื่องนั้นอะ
อืม
วิงส์อะเธอเคยพอก่อนการ์ตูนเน็ตเวิร์กอะ
ฮะ เหมือนนี่เหมือนแม่มดน้อยโดเรมีเนี่ยเข้าใจไหมเวลาแผงร่างมันจะพุ่งขึ้นไปแม่น
<laughs> อ่าเป็นสี่เป็นสี่เป็นอย่างเป็นอย่างเออ feel นานก็คือเป็นการ์ตูนแบบการ์ตูนแบบยุคเราเลยอะเนาะเอาดีๆอืม
เออแต่ก็อาจจะเลิศเพราะว่า รอบเนี้ยมันเห็นหน้าอีนาวิท
เออ
อีนาวิทมันมา
อืม
แล้วมานี่อย่าง
ไม่อะ
อะไรดี
เอาเท่าที่ฉันรู้เป็นแบบเป็นตอนตอนเป็นท่อนๆละกันสำหรับในส่วนของ
อืม
MV อ่ะคือถ้าดูจากเนื้อเรื่องครั้งที่แล้วเนาะที่นางเป็น
อืม
feel ว่านางโดนตัดขาดถูกไหมคือนาง Black Mamba เข้ามาทำให้นางโดนตัดขาดจากซิงส์
อ๋อ แล้ววันนี้เอามาเจอกัน
แล้วคือนางอ่ะ เพลงที่สอง Next Level คือนางพยายามจะไปที่กวางยา
กองยา
เพื่อที่จะไปตามหาว่าเฮ้ยแบบจะทำยังไงจะคือจะไปกำจัด Black Mamba เพื่อที่นางอ่ะจะกลับมาเชื่อมกับAI
อ๋อ
ได้อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเพลงเนี้ยมันก็น่าจะเป็นการพูดถึง
เออ สำเร็จละ
ไม่น่าจะเป็นการพูดถึงการ
บุกเข้าไป
เออแบบ
มันยิงบ่ายรอบไง
หลายอย่างเข้าใจไหมการต่อสู้กันเหมือนเป็นคือนางอ่ะก็ตีนางก็ให้คำหนึ่งมาที่มันอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันสู้เข้าไปเรื่อยมันเออ
quest อะฉันก็อ่านฉันจำไม่ได้เหมือนกัน
มันมีในนี่เหรอ
เออมันมีใน teaser เว้ยที่มันจะเป็นแบบว่า hallucination quest อะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้ใครรู้พิมพ์มานิดนึงนะ
เออ <laughs>
เออนั่นแหละก็คือเหมือนว่าเพลงนี้มันก็จะน่าจะพูดถึงการทำภารกิจอันเนี้ยแหละในการกำจัด Black Mamba มันถึงมีภาพของการยิงปืน โดนงูหลายๆรอบ
มันยังไม่ฆ่าบอสนะจริงๆเพราะว่ามันเป็นแค่เหมือนด่านหนึ่ง
ใช่แต่เอาจริงๆคือ พอตอนแรกฉันนึกว่าอ่ะพอเรื่องมันก็ดำเนินมาเรื่อยๆถูกไหมแบบเดินทางมาถึงปุ๊บยิงยิงยิงรวมพลังกันแปลงร่างใช้อาวุธนั่นน่นนี่นั่นจนไปเจอเนวิสถูกไหมซึ่งอีเนวิสอ่ะเป็นคนที่ส่งนางเป็นคนเปิดรูอ่ะ ให้นางมาใช่ให้นางมาเนี่ยมาตีกันที่เนี่ยกวางยาหรือ
ให้วาร์ปมา นี่ถึงวังยาแล้วเหรอ
ฉันว่าน่าจะถึงกวางยาแล้วแหละหรอ
ฉันว่าแบบใช่เพราะว่ามันมีแค่ตางูอ่ะมันเหมือนจะเป็นแบบภารกิจหนึ่งไปอยู่
ที่บอกใช่ไหม อ๋อก่อนที่จะไปถึงกวางยาอีกทีหนึ่ง
ไปเรื่อยๆ แม่นฉันคิดว่าจะอัน
เป็นไปได้
แล้วมันแค่อู้กับอู้กันมันถึงว่ามันแค่อู้กับนาวิทว่า
อืม ฉันจะไปแล้วเนอร์ฉันจะไป
ดีฉันจะเอออย่างประมาณเนี้ยแหละ
คือมันยังไม่ไปถูกไหมแค่กำลังมารับมอบภารกิจ
มันยังไม่ไปมันอยู่ในห้องเดียวอยู่เลยถ้าไม่งั้นแหละอีงูต้องตาย
ก็เป็นไปได้ ถูกซึ่งมันก็เลยกลายเป็นแบบว่าซิงไปที่ฉากสุดท้ายคือพอจัดเจอฉากสุดท้ายไง
แล้วเป็นไร
ฉันก็เลย
น้ำมันท่วมบ้มเนี่ยเหรอ
ไม่คือมันกลายเป็นเหมือนสี่ aespa ที่เป็นร่าง dark อ่ะ
มีตัวกะ
เออก็ตอนชุดมืดๆนะไงชุดสุดท้ายที่เขียวๆที่ฉันถามว่าทำไมชีดูร้ายๆจังน่ะ
อ๋อนั่นนางรักเหรอ อ๋อเป็นคนบดี
ฉันก็เลยคิดว่าจริงๆอ่ะมันอาจจะกำลังถึงจุดที่ aespa จะต้องไปเจอกับ aespa อีก เข้าใจไหมเป็นจุดที่แบบว่าคือแบล็กแมมบ้านางครอบงำอยู่เว้ย
ซ้อนกันหลายเกินจักรวาลเนี่ย
คือนาง
อ๋อจริงๆไม่ใช่นางเป็นคนดีเหรอนางแค่แบบหลุดไปว่าเออฉันเป็นคนร้ายอ่ะ
ไม่หมายถึงใครแบล็กแมมบ้าเหรอ
ไม่คือแอดป้าเนี่ย
ไม่คือตอนเนี้ย aespa คือกำลังได้รับภารกิจมาใช่ไหมว่าให้ไปโจมตีไปฆ่าอีแบล็กแมมบ้าอย่างเงี้ยซึ่งมันเลยกลายเป็นแบบว่าอาจจะมีคนใดคนหนึ่งหรือว่าทั้งหมดอะ
เป็นคนบดีเหรอ
ถูกแบล็กแมมบ้าครอบงำอยู่เหมือนเกมแบบตัวร้ายอะ feel แบบ
อ๋อ อ๋อเออฉันถูกละ
ศาสตราจารย์ในแฮร์รี่พอตเตอร์นึกออกไหม
หรือว่า หรือว่าของฉันแถมทฤษฎีหนึ่งก็คือว่า
ว่ามา
อีแม็กแมมบ้าเนี่ย
อืม
ซิงอีแอดป้ามาแหมสี่คน เข้าใจก่อนเพื่อเป็นคนบดีแม่นเสื้อเป็นบดีแล้วให้มันสู้กันคนแหมรอบ
หรอสร้างตัว เออ ก็เป็นไปได้เห็นไหมเพราะฉันรู้สึกว่าพอมีฉากสุดท้ายมามันเลยยิ่งงงเข้าไปใหญ่ว่าเอ้าตอนแรกมันเหมือนมันจะแบบเนี้ยไหมจะ
เย่ เออ
happy ending แล้วแบบทุกอย่างดูแบบกำลังจะไปสู่การต่อสู้ที่สวยงามสมบูรณ์แบบเพื่อนหญิงพลังหญิง
ถ้าเขา
girl power แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขามีเรื่องไหม
ตอนเนี้ยเหรอ
หมายถึงว่าเขามีเรื่องยาวแต่เราไม่ได้ดูปะใช่ไหม
เขายังไม่เฉลย
อ๋อแต่
คือรอบนี้มันไม่มีแบบครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วคือมันมี SMCU จำได้ไหมที่มันมาโชว์นั่นโชว์นี่ว่าแบบเฮ้ยมันมีคนโดนสิเนี่ยซึ่งจริงๆอ่ะมันมีฉากหนึ่งใน
เออ
SMCU เว้ยคือตัวไอของคารีน่าจำได้ไหมที่เป็นผมม่วงอ่ะที่ชีขึ้นมาจากน้ำอ่ะแล้วชีก็ปึ้งแล้วก็
เออ อืม อืม
แล้วคารีน่าก็ถามว่าเธอเป็นใคร
มาหูแล้วอีคาริน่ามาหูว่าเป็นใคร
แม่นเพราะชีจำได้ว่าไอของชีไม่ใช่แบบนี้ซึ่งเนี่ยใน
แล้วชุดมันเปลี่ยนไหม
MV นางซิงค์เห็นไหมนางมีฉากเดียวกันเลยก็คือตัวที่ฉันบอกเห็นปะที่ผมม่วงๆแล้วอยู่ดีมันมีไอดำๆรอบๆตัวฉันก็เลยถามว่าเฮ้ยนี่ไงนางยังโดนสิงอยู่หรือเปล่า
อ๋อ อืม
เออ
แล้วเธอโดนสิงอยู่หรือเปล่า
ฉันเหรอ
เออ
ฉันไม่โดนสิงแต่ฉันไปสิงสู่
เธอโดน เออไม่ใช่เธอโดนวัดพระสิงห์เหรอ
โอ้ เล่นมุกท้องถิ่นอีกแล้วใครเป็นเจ้าคนจะไหมมันจะฮู้จักก็วัดพระสิงห์ก็คือยังไงคิดว่าอาจจะต้องดูอีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการแบบรีใดๆ
อ้าว ก็ รีนิดนึงแต่ถ้า
ว่าตรงไหมกับสิ่งที่เราคิดซึ่งตอนนี้เธอยังยืนยันใช่ไหมว่ามันกำลังจะไปสู่
ว่าเป็นแมน
คือมันยังไม่ไปแล้วยังไม่เกิดการต่อสู้เกิดขึ้น
มันยังไม่ถึงกวางยากวางยาบางงามกวางยาต้องงามกว่านี้
เออแต่ก็เป็นไปได้นะเพราะมันยังเห็นแค่แบบเป็นฉากๆอยู่เนาะ
ฉันคิดว่ากวางยาคือสวงสวรรค์กวางยาคือเอเดนน่ะ
feel ฉากต้นไม้ตอนจบของ Next Level ถูกไหมเออที่มันแบบเวอร์ๆไปเลยใดๆไปเลย
อย่างนั้นน่ะ อ่าอีกรอบหนึ่ง
อืมอ่ะเริ่ม อ่ะเนี่ย ใช่ไหม
ฮะแล้วมันอยู่กับงูอ๋อมันเป็น
อุ๊ยแต่นี้ก็หนิงหนิงก็โดนเหรอ
นี่ไง มันโดนหมดเลยมันเป็นเพื่อนงูหมดเลยไง
มาอาชีอาจจะโดน เนาะนะ
สองคนสามคน
โดนหมดเลย จริงๆด้วยว่ะ
Oh my gosh.
หาหรือยัง
เนี่ยทั้งสี่คนเลยเว้ย นางโดนงูแบบเนาะ ชีต้องโดนสิงอยู่ชีต้องโดนทำให้แบบใดๆอ่ะหรือไม่ก็เนี่ยก๊อปข้อมูลไว้แล้วอ่ะ
รู้ละมันไปอยู่กับงูไงเข้าใจก็คือว่ามันเป็นคนของงู
หรอ หรือระหว่างทางที่ชีไปชีอาจจะโดนแบบใดๆหรือเปล่าแบบโดนล้างสมองโดนอะไรอย่างเงี้ย
ฉันว่างู ฉันว่างูสร้างมันมา
อืมอาจจะเป็นตัวละครใหม่ไปเลยใช่ไหมฝั่งงู
อันเนี้ยคนดี
อ่าชุดขาว
อันเนี้ยบดี
เนี่ยแล้วนางใช้กระจกเนาะ
อันเนี้ยบดี
เออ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 อุ้ยแต่ makeup อะไรก็เปลี่ยนจริงๆเนี่ย
ฮาริยา
เนี่ย จริงๆด้วย
มันมี AI บดีตัว
เออ
มันมีทั้ง AI ดี AI บดี
เออเออเออ แล้วมันก็เป็น feel ว่าแบบไม่รู้ว่าอะไรคือความเป็นจริงกันแน่อะเพราะว่าภาพที่เกิดขึ้นคืออะไรอย่างเงี้ยคนไหนคือจีเซลตัวจริงล่ะอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืมนี่ คนนี้ไงโอ้
อุ้ย
จีเซลซันเตอร์เซลเอาไว้ว่าไม่เธอเฮล
เธอเซโอวิวาวิวาแต่เฮล เงี้ย เนี่ยแต่มันกำลังอยู่ในช่วง sync ไปจริงๆเนาะเพราะว่ารูมันยังไม่เปิดอะ
คนละคนแยกกันไปเลยไม่ละ
เนาะ
อันนี้เป็น
เนี่ยแล้วอันนี้ก็คือเป็นงูอยู่ข้างหลังเนาะ
แสดงว่า
เนี่ยแล้วชีไม่กลัวงูด้วย
แสดงว่าเพลงนี้มีคนฮ้องสองวง
อ่า
มี aespa ดีกับ aespa บดีฮ้องเพลงสักกัน
รอดเหมือน
ซ้อนกันไปอีก
feel แบบ EXO เลยนะเป็น X แบบ X aespa ไปอีกเออเป็น
เหรอ
feel แบบว่ามีแบบ character ร้ายกับ character ดีอะไรอย่างเงี้ยเลิศว่ะ
เลิศ จริงๆไลน์มันต้องยั่วกว่านี้นะ
เนาะแต่ก็ได้อยู่นะก็ feel แบบ badass โอ้ยดูดีเลยอีโมจิแต่ละอันก็คือเป็นอีโมจิใบดีหมดเลย
ฮะ บดีหมดเลยแล้วก็มีอะไรอย่างก็
บาร์เรงูเหรอ
เออมันโปเกมอนอะ
เหมือน
เป็นโปเกมอนอะไรโบอา
เหมือนมีงู บัว
เออแม่น
หลอดหลอดหลอด เนาะเนี่ยเนาะผู้คุมวิญญาณเนี่ยใดๆเลิศนะ
เนี่ยบดี
เนาะ
ไลเวอร์
feel แบบละครช่องเจ็ดเวอร์
นั่น อ๋อนางอยู่ในนี้เอาใหม่
นี่อะไร
นางอยู่ในเนี้ยนางอยู่ในปีซึมเออแล้วก็นางก็ออกมาแล้ว
ในกล่องเหรอ ชีโดนกักอยู่ไงแบบชีอาจจะสร้างข้อมูลเสร็จเงี้ยแล้วก็แต่ฉันจะออกไปสู้ละเนี่ย
แล้วออกมา มาแล้ว
แต่ชอบท่านะเธอแต่ท่าเนี่ยที่เป็นดราม่าเนาะ
ถ้ามัน กิมมิคมันเยอะมากเลยเนาะ อ๋อเหรอ
ใช่ คือท่อนฮุกไงเนี่ยฉันชอบอันนี้มากคาถาเซเลอร์ม
อันนี้ไงเซเลอร์มูน
ูนสุด
ตะกี้คนดีหรือว่าคนไม่ดีมีเหรอ
ๆคนดีเป็นชุดสีไงสีชมพู เนี่ย
แต่แปลกหน้าเหมือนคนไม่ดีเว้ยตะแก
หรอ เนี่ยแต่ฉันงงเว้ยอันเนี้ยเธอมันเหมือนกับแบบว่านาง sync ฉากจาก Black Mamba มา คือฉันไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่า aespa ไม่ดีอ่ะกำลังก๊อปสิ่งทุกอย่างที่ aespa ดีเคยเจอมาหรือเปล่าเข้าใจไหมเหมือนเราโอนถ่ายย้ายข้อมูลมาแล้วแบบ
อ๋อ
ก็เรียนรู้ข้อมูลทั้งหมดไปแล้วก็แบบอ๋อเหรอเธอยิงปืนได้เหรอเธอทำคอมพิวเตอร์ได้เหรอเธอวาดรูป
ฉันก็ทำได้เออ
อะไรอย่างนั้นเป็นไปได้ เนาะเพราะมันเป็นฉากที่เคยมีมาแล้วไง อุ้ยน้องหนาวสวยว่ะ
แต่ว่าแบบใจนะ
เนี่ยแล้วน้องหนาวชีชอบยิงปืนชีอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะชีก็ดูมีความแบบ
แต่ว่านางฝึกอยู่อันนี้เป็นฝึกไปฝึกแม่น
หรอ เป็นฝึกหรอ ว่าแบบพร้อมไปสู้รบ
แม่น
อืม เนี่ยแล้วชีเจอแบ็คแมมบ้านในโทรศัพท์อีกแล้วว่า
ชีปาทินเดอร์เจออะไรอย่าง
ว้า เลื่อนซ้ายเหรอ
เออ
อืม
ใช่
เนี่ย อีเจนี่ก็ใจศิลปะเนาะเจหนิงอ่ะ เออ
นางซ้อมเจ๊กะ
หล่อไปกันซ้อมเพื่อไปสู้ใช่ไหม
แม่น
แต่ feel นี้ให้แบบ feel เกมดีเนาะ feel gamer ใดๆอ่ะ ฉันชอบนะแบบเป็นฉากที่น้อยแต่ดูแบบ
เลิศ
ดูสวยดี
ทันหรือยัง
นี่อะไร
อุปกรณ์นางมา
อุปกรณ์อาวุธเหรอ
แม่น
คนละหนึ่งคนละสองแต่ฉันชอบชุดนี้มากเลยอ่ะพางชมพูอ่ะไม่ไหว
เนี่ยเธอที่สุดเลย
เนาะ
ยิงแล้วรอบดึกอ่ะ
ยิงแล้วกะอีนี่ลบเนี่ย
แล้วเจออีนี่มันจะได้ยูแบบรอบอ่ะเธอ ยู
ย่า เออจริงเธอมันน่าจะซ้อมจริงเพราะมันยังเป็นงูปลอม
มันเป็น
เออ
เลิศ
อุ้ย เลิศเนาะ เนี่ยอันนี้คือที่ไหม
ที่ไอ้อย่าง
เนี่ยแล้วเนี่ยชีโดนทำลายที่ซ้อมอ่ะ
น้ำอย่างมูไหลมาแล้วนะแก
น้ำย่อยงูหรือเปล่า
เลิศ ทำย่อยงูไปอีก จืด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 
จีจีจี
เดี๋ยวขอดูอุปกรณ์ได้หนึ่ง
ย้อนสิ
นี่นางมีปืน
ปืนหนึ่ง อันนั้นเป็นแว่นปะคือชีจะชอบได้
เป็นไหม
feel แบบว่าเหมือนแบบเช็คอะเช็คข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยหาจุดองจุดอ่อนไง
สายตาเหรอ อ๋อ ตาปืนว่าอีดูเนาะ
เพราะเราชีมีคาถาอีกอันนึงแต่ชีอาจจะเก็บไว้ไง
นางเป็นได้คาถาเหรอ
เออก็ชีเป็นคนกำคาถาตะกี้
แล้วอันนี้เหรอ
ศิลปะเหรอ <laughs> คอมพิวเตอร์
อ๋อนั่นเป็นคอมพิวเตอร์
ไม่รู้เออนางเป็นสายคอมพิวเตอร์ไงอาจจะเป็นคนวางแผนไง
ไฟ
เออเอาส
อันนี้ไง
ิ ก็เนี่ยอ่ะอันเนี้ยเพิ่งเชื่อมต่อเจอกับนายวิสอุ้ยนายวิสมันงามเนาะ
แม่ถ้านาวิแปลกเป็นคนเอามาอีไฟ
หน้ามันงาม โอ้ย
หยุดเป็นคนโน้นเป็นไทย
ซากุระ
ฮะ
ซากุระเท่านั้นไม่เหมือนหรอซากุระไอซิวอน เลิศอันนี้คือเลิศนะเอาดีๆ
เดี๋ยวเรียนละครแป๊บหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นสีน้ำเงิน
แล้ว
แล้วถ้ามันเปิดแล้วมันเป็นสีชมพูเหรอ
ก็มันกำลังเชื่อมไปทางสีชมพูไง กวางยาวมันเป็นภาพสีชมพู
ไม่ พอมันออกมาปุ๊บ
เป็นสีม่วงเนี่ย
เฮ้ย
มันก็เป็นโทนนะ
อันนี้ไงเข้าไปแล้วไงวาดเข้าไปแล้ว
ก็แม่งก็เนี่ยกำลังไปไง เนี่ยแล้วไปเจอถูกละ อีพวกเนี้ยคือตัวลายที่รออยู่
เออ อ๋อเห็นหรือยัง
อืม สวยนะท่านี้ก็สวยเนาะ
ฉันอยู่ทีมคนร้ายมันเลิศ
มันเลิศเนาะ
แม่น
แล้ว inner ชีก็เปลี่ยนไปเลยเนาะจริตชีก็แบบฮะ
เห็นหรือยัง
หุยขึ้นมาน่าสื่อเนาะ
เห็นหรือยัง เลิศอันนี้คือการ์ตูนเวอร์
เลิศ อันนี้แบบ ธิดาสตาร์สุดๆเพิงเพชรไปเลยลูก
เลิศ เนี่ยล่าเนี่ยคือบอสหมายถึงว่านายมันเจ้านายมัน
ตางูเนาะ อีแบ็คแมมบ้าแน่นอนอุ้ย อีกแล้วว่า
เห็นหรือยัง
แล้วมันชอบเล่นฉากนี้นะอีเนี่ย
แม่น
ชีระเบิดกระจกออกไปสู้แล้วอะเนาะ
เดี๋ยวมันจะเจอกับรอบหน้าแน่นอน เห็นหรือยัง
อ่า เท่าแต่เมื่อกี้ตางูมันไม่ได้แตกใช่ไหม
ไม่แตก รอบสุดท้ายอะแตกไปละเฮ้อ
ตอนที่ยิงอ่ะ ใช่ไหม เพราะว่าตอนที่ยิงอ่ะเศษกระจกตางูมันแตกออกมาเว้ย
เออหรือว่า
ไม่คือฉันก็เลยสงสัยว่าตางูมันอาจจะไม่ใช่บอสไงมันอาจจะเป็น feel เหมือนแบบที่รับคำสั่งหรือสมมุติอะเป็นที่แบบโอนถ่ายย้ายข้อมูลมาเสร็จปุ๊บพออีนี้ลอกทุกอย่างได้หมดปุ๊บของ
เออ แม่เรา
aespa ปุ๊บ ฉันจะไปสู้ละโบมยะ
หรือว่าอย่างหนึ่ง
คือ
อาวิทอะนาวิทอะ
นาวิทเป็นคนร้ายเหรอ
อืม นาวิทย้าย aespa จากเมืองปกติอะเข้ามาเมืองนี้เพื่อมาทำลาย
อืม อ่า
มันเหมือน quest ด่านนี้ใช่ไหมแล้วอีพวกเนี้ยก็คือ
อ่า
sync เหมือนถึงว่าย้ายมันมาแล้วเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอย่างแล้วก็มาเคลียร์ quest ด่านนี้
ก็คือเราจะบอกนี่คือ aespa ปกติแต่แค่เปลี่ยนชุดเฉย
เออ เออมันมาเคลียร์ quest ด่านนี้อะแล้วพอเสร็จปุ๊บก็กลับไปอะเพราะว่าตอนแรกตอนนาง warp มานะ
ๆก็นางวาบใช่คือก็นี่ไงก็เลยสงสัย
แต่อยากรู้ว่า warp มาเพราะ อยากรู้ว่า มัน เนี่ย เนี่ยก็แปลงร่างสมมติ
เอาถูกอันเนี้ยคือเข้าใจตรงนี้เข้าใจหมดตรงนี้เข้าใจหมด
เนี่ยอาจจะเนี่ยแล้วเข้ามาปุ๊บ
ปึ๊บ แล้วจะเปลี่ยนชุดอีกรอบเหรอ
เปลี่ยนชุด อ่ะ
ไม่อ่ะฉันว่าไม่ฉันว่ามันไม่ใช่การ transform มันคือการแบบโผล่มาเพื่อที่จะมาเจอเว้ยเพียงแต่ว่าตอนเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยตางูมันยังไม่แตกถูกไหมคืออีพวกเนี้ยก็คือเพิ่งกำเนิดอ่ะ
อืม อ๋อตาแตกไปเลยเหรอ
เออแล้วคือพอนางปุ๊บนางก็แบบทำลายแล้วพร้อมไปละ ยิงไปเลยเนี่ยและเนี่ยทำลายล้างฐานละ
อ่ะ
ก็คือจะรอไปสู้กันละฉันว่าเพลงหน้าคือนางต้องมาสู้กันจริงๆละ
อ่ะเดี๋ยวว่ากัน
อืม
ว่าพิมพ์มาเลยที่หลายทฤษฎีมาก
หลายทฤษฎีมากตอนนี้
พิมพ์มาเลย
เนาะ
ไม่เนาะไม่เนาะ
ไม่รู้ ตอนนี้มีหลายเสียงเหรอ
<laughs> ใช่
เสียงแตกเหรอเสียงแตกเหรอ
อ้าว พอแล้วเออ
เอาจริงๆก็ยังถือว่าประทับใจอยู่นะ ในแง่ของความแบบ คือต้องยอมรับว่านางสร้างจักรวาลของ aespa มาไว้แบบค่อนข้างแน่นอะ
แม่น
มันมีอะไรให้คิดมันมีอะไรให้พูดมันมีอะไรให้ติดตามอันนี้พูดจริงๆว่าอย่างต่อให้เพลงรอบเนี้ยเอาพูดตรงๆนะ ฉันชอบเพลง Next Level มากกว่า
ดูฉันชอบพูด มา
Black Mamba <laughs> มันฟังมันค่อยๆฟังยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆถูกไหมแต่คือหมายถึงว่าต่อให้นะอันเนี้ยจะฟังยากมากๆคือในแง่ทั้งความเป็นเพลงหรือในแง่ของความอะไรก็ตามแต่ก็ยังรู้สึกว่ามันยังดีที่นางยังสามารถ
แม่มาแม่
lead เรื่องราวต่อไปได้เรื่อยๆอะเธอ เออมันสามารถเห็นชัดว่าอุ๊ยเล็บหลุดมันสามารถเห็นชัดว่าแต่ละ
เออ
step แต่ละ step ที่มันจะไปต่อเรื่อยๆมัน มีเส้นเรื่องยังไงที่มันจะพาเราไปต่อแล้วก็คือเนี่ยมันถึงยิ่งแบบ advance ไปเรื่อยๆกับดนตรีกับเพลงกับท่าเต้นอะไรก็ตามอะไรเงี้ยอืม
เหมือนเอาแค่เพลงมาเป็นส่วนประกอบกับ
อืม
ประกอบเนื้อเรื่องเองอะให้มันดำเนินต่อไปคือฉันว่านางก็สร้างดีนะนางกำลังจะสร้างจักรวาลทั้งหมดไปเรื่อยๆอะนึกออกปะ
อ่า อืม อืมอืม
เผลอๆเอาเพลงทุกเพลงมาต่อกันละ อาจจะเป็นอย่างกับว่าโอ้เออ
ก็ยาวไปเรื่อยๆไปจนกว่าจะจบจะสิ้นเนอกก็แค่รู้เหมือนกันว่าเรื่องมันจะไปสู่ที่มอกใด
แม่น อืมไม่มีทางจบเชื่อไหม
ซึ่งตอนนี้ก็คือ เออซึ่งตอนนี้ก็คือเอาจริง
ถ้าเกิดจะมีแอสปา ไม่มีเรื่องไม่จบ
ก็จริงก็จริงก็จริงแล้วมันก็ยังเป็นความรู้สึกว่าแบบเออมันจะมีอะไรมาต่อวะแบบมันจะมีเรื่องอะไรมาต่ออีกอะไรเงี้ย
แม่น แล้วเวลาก็ไม่ได้ทิ้งให้เรานานเกินไปเกินรอนะหมายถึงว่า
อืมอืมอืมก็
เลิศมาแล้วรอดูเออ
เออเดือนสองเดือนก็มาเดือนสองเดือนก็มาทีก็ดีซึ่งสำหรับวงที่อ่ะจริงๆนายยังถือเป็นวง rookie นะเป็นวงที่เดบิวต์มาไม่ถึงปีแต่รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเออ
อืม คือเลิศ ขึ้นมาขึ้นแท่น
ความอะไรเอยของนางหรือความแบบ character ชัดของตัววงมันชัดเจนมากๆคือตอนนี้ถ้าพูดถึง aespa คือนึกภาพออกเลยว่า AI พูดถึงเพลงพูดถึงอะไรแล้วมันเกิดขึ้นแล้วภายใน3เพลง
อืม
เออแล้วความเมกะฮง mega hit อีกอย่างเงี้ยเธออย่าง next level อย่างเงี้ยโหไปเต้นกันเงียบๆมันก็มาเนาะตะเบะตะเบะตะเบะ
เลิศ แม่น
ซึ่งรอบนี้ก็จะต้องเป็นท่านี้เหรอ
จืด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 
ซึ่งเอาจริงท่าเนี้ยก็แอบมีดราม่านิดนึงนะเออก็ด้วยความที่แบบใช้คนท่าแบบคิดท่าเหมือนเดิมอะเนาะ
ไม่เป็นไรนะฉัน
แต่พอมาดูรวมในเพลงฉันกลับไม่ติดนะฉันรู้สึกว่ามันก็คนละ feel อะเพราะเพลงมันก็คนละเพลง beat มันก็คนละ beat อะไรเงี้ยความตั้งใจของท่ามันก็ไม่เหมือนกัน
โอ้ยมันคนละ feel อยู่แล้วเธอจริงๆ
อืมไม่ติดเลย
อืม
อืม
จริงๆเยอะนะมีหลายเพลงด้วยซ้ำ
ไม่นะเอาจริงๆฉันว่าท่าอื่นๆที่นางยังไม่ได้เปิดอีกอะซึ่งอันเนี้ยมันยังแค่ใน MV ไง
แต่รอดู
เราต้องรอดู performance อีกสักหนึ่งเนาะเออ
อืม เต็มอิ่มเวอร์เออ
มากลับมาให้หายคิดถึง
แมน
กลับมาเจอกันแล้วนะจ๊ะ
ว้าว
<laughs> เนาะ
เป็นไปเลยสิคะเออ
ไอใส่หน้ากันไปเลยสิคะ
เออ
อืม
อ่ะ
ก็ใครชอบคลิปนี้ยังไง
เออฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเออ
ใช่ที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเวลามีคลิปใหม่ๆอัปเดตใหม่ๆก็จะได้มาก็จะพยายามมาให้ตรงเวลาขึ้นละมั้งเนาะ <laughs> ไม่น่าจะทำได้เออนั่นแหละมีอะไรคอมเมนต์หรือเข้ามาเมาท์มอยกันว่าทฤษฎีไหนใครถูกเข้าข้างคุณเชนค่ะคุณไฟผิดหรือว่าเห็นด้วยกับคุณไฟค่ะคุณเชนผิดยังไง
เออ เออ เชื่อฉันเชื่อฉันฉันถูก
เอามาคุยกันหรือมาเปิดโลกให้กระเทยสองคนนี้หน่อย
แมนเออสำหรับวันนี้เราไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
เออ
Get me, get me now, get me, get me now. 지금 나를 잡아 아님 난 더 Savage. Get me, get me now, get me, get me now. 이제 내가 너를.